สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ขอสวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านนะฮะกันอีกครั้งนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่เพจผมอีกเช่นเคยนะครับ และตอนนี้คุณก็อยู่กับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเพจ PUP Shop นะฮะ เบื้องต้นเลยนะครับ วันนี้ก็จะมีงานที่บอกได้เลยว่าเป็นโปรโมชั่นสุดคุ้มแห่งปีนะครับ ในปี หกสี่ นี้ไม่มีรายการไหนที่จะคุ้ม แล้วก็ดีไปกว่ารายการนี้กันอีกแล้วนะฮะ เบื้องต้นเลยนะครับ งานที่อยู่ตรงหน้าเราจะเป็นกระสอบเสื้อวอร์มและกางเกงวอร์มแบรนด์ล้วนเกรด A ทั้งลูก นะครับ จากปกติราคาเต็มนะฮะก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งหมื่นแปดพัน อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่เนี่ยคือโรงงานเขาก็เอามาเซลล์ให้นะฮะ ในราคาสุดพิเศษนะครับ ซึ่งถือว่าคุ้มมากนะครับ แล้วก็ดีมากๆด้วยสำหรับรายการนี้นะ รายการนี้คือรับรองว่าได้ไปแค่ถ่ายรูปขายเนี่ยคุณขายได้แน่นะฮะเพราะมันเป็นงานวอร์มแบรนด์ด้วยนะครับ สินค้าดีราคาถูกในราคาไม่แพง จากราคาต้นทุนที่ผมเคยรับ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วนะ เฉพาะที่ผมเอาไปซื้อเองเนี่ย นะครับ แต่วันนี้คือโรงงานเซลล์มาให้ครับจำนวนทั้งหมดทั้งสิ้น สิบสอง ลูกในราคาสุดพิเศษถูกมากไม่ใช่ของค้างสต็อกนะฮะ อันนี้คือของล็อตปี หกสี่ นะ เขาลดมาแค่ สิบสอง ลูกนะครับ ก็คือเขาขอให้ช่วยนะฮะ ผมก็เลยขอขายไปเท่ากับที่เขาขายไปเลยแล้วกันนะฮะ ในวันนี้สุดพิเศษ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เป็นกระสอบวอร์มแบรนด์ล้วนนะฮะ แล้วก็เป็นสินค้าเกรด A ด้วย
สิบสองลูกนี่ให้ลูกค้าหมดเลยไหม
ก็จะขายทั้งหมดเลยนะฮะ สิบสอง ลูกนะครับ แต่วันนี้ก็จะขอส่งฟรีให้เฉพาะลูกที่อยู่ตรงหน้าเท่านั้นเพียงแค่หนึ่งลูกนะครับ ลูกที่รีวิวหรือลูกที่เอามาตัดให้ดูเนี่ย ผมจะส่งให้ฟรีนะครับ แต่เดี๋ยวช่วงปลายปีเนี่ยถ้าจะมาถามว่าเฮ้ยพี่ราคานี้มีอีกไหมไม่ต้องถามแล้วนะฮะไม่ว่าจะปีนี้ปีหน้าก็คงคิดว่าคงไม่มีแล้วล่ะราคาเนี้ยนะครับ
ไม่มีนะ
เพราะมันขาดทุนทุกลูกนะฮะไอตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปชมพร้อมกันนะฮะกับงานตัวนี้นะ เป็นเสื้อวอร์มกางเกงวอร์มแบรนด์ล้วนครับ จำนวนทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณร้อยนิดๆนะครับ ร้อยกว่าตัวมันจะเป็นเสื้อกับกางเกงวอร์มและเป็นแบรนด์ล้วนๆด้วยนะฮะ
น้ำหนักจะอยู่ที่สี่สิบห้ากิโลนะ
น้ำหนักก็จะอยู่ที่ สี่สิบห้า กิโล ถามว่าตัวงานนี้ประมาณไหน ผมบอกได้เลยว่าเกรด A นะครับ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยยังซื้อหมื่นกว่าเลยนะ ราคาปกติ
หมื่นพันห้าร้อยนะ
ถูกต้องนะครับ ราคาปกติอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะสำหรับสินค้าตัวนี้
ของเก่ายัง
มีแค่สิบสอง ลูกเท่านั้น ก็นอนกอดของเก่าไปอีก
น้องกอดของเก่าไปก่อน
ยี่สิบกว่าลูกนะครับยิ้มสบายๆ
อันนี้คือเรามา เราเอามาจัดโปรให้ลูกค้าเฉยๆนะเป็นการช่วยกันนะช่วงโควิดได้มาถูกเราก็จะเอามาขายให้ถูกๆนะ
ขายถูกนะครับไม่ได้เอามาเก็งกำไรนะฮะ อันนี้ผมได้มาถูกผมมาขายถูกนะ อ่ะก็เป็นงานตัวนี้นะฮะ ก็เริ่มต้นมาที่ตัวแรกนะครับ มีป้ายหลุดติดมาด้วยเรียบร้อยแล้วก็เป็นงานปักนะฮะ
อันนี้พูม่านะ
ตัวนี้ของพูม่านะครับ เนี่ยแบบเนี้ย ลูกนี้เป็นเกรด A ทั้งลูกนะครับลูกค้าและเป็นแบรนด์ล้วนด้วยนะฮะก็ได้ไปไม่ต้องทำอะไรมากถ่ายรูปขายใน Marketplace แบบที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้เนี่ยเหมือนคลิปที่แล้วอ่ะมันขายได้แน่นะฮะมีคนทักมาแน่นอน นะครับ ก็ถ่ายรูปให้มันดีหน่อยแล้วกันนะฮะอ่ะตัวที่สองครับก็เป็นกางเกงวอร์มนะฮะ big logo Nike นะครับ Nike นะมันจะมีร้อยกว่าตัวเป็นเสื้อรวมกางเกงสำหรับลูกนี้นะครับ ผ้ามันจะใหม่แบบเหมือนมือหนึ่งเลยเพราะตัวนี้เป็นสินค้าเกรด A นะครับ แล้วเป็นแบรนด์ล้วนๆทั้งลูกตัวที่สามครับ Adidas นะฮะ big logo ด้านหลังนะมีปักด้านหลังด้วยสวยมาก นะครับสวยมากนะร้อยนิดๆนะฮะจำนวนตัวมันจะร้อยนิดๆอย่าลืมว่ามีแค่สิบสองลูกเท่านั้นนะฮะถ้าหมดแล้วนี่คือหมดเลยนะฮะตัวนี้และราคานี้คงคิดว่าไม่มีโอกาสจะได้เจอกันอีกแล้วล่ะ นะครับ อ่ะตัวนี้ก็ Adidas นะฮะ Adidas นะ เป็นแบรนด์ล้วนๆทั้งลูกนะครับเสื้อกับกางเกงรวมกันนะผมคิดว่าน่าจะประมาณอย่างละครึ่งๆนะครับ น่าจะออกอย่างละครึ่งๆนะเป็นเสื้อครึ่งนึงกางเกงครึ่งนึงนะครับ ก็ได้ไปไม่ต้องอะไรมากนะฮะขายร้อยห้าสิบนะครับกำไรคุณก็ได้ประมาณเท่าตัวแล้วนะฮะประมาณเท่าตัวแล้ว เพราะว่าต้นทุนมันตกไม่ถึงแปดสิบบาทดีอะตัวตัวนะไม่ถึงนะ อย่าลืมว่าเป็นแบรนด์ล้วนๆนะครับทั้งหมดทั้งสิ้นจำนวนประมาณร้อยนิดๆนะฮะรายการนี้โรงงานยังขาดทุนเลยนะครับ Adidas นะฮะ Adidas เป็นวอร์มแบรนด์ล้วนและเป็นไซส์เอเชีย ไม่ oversize นะลูกค้า อ่ะ Under Armour นะครับ Under Armour นะตัว U หงายกับ U คว่ำหันหน้าชนกันนะตัวนี้มีหมวก ใครรับลูกที่รีวิวอยู่เฉพาะลูกที่รีวิวเท่านั้นพิมพ์คำว่าปิดใต้คอมเมนต์ส่งฟรีลูกอื่นส่งไม่ฟรีนะครับเพราะว่า รายการนี้ผมไม่ได้บวกกำไรเลยนะฮะ งานเด็ก งานเด็กมีครับ
มีอยู่ข้างหลังเนี่ยร้อยโล
มีอยู่ร้อยโลยังไม่ได้ไรเลย
ยังไม่ได้ไลฟ์เลยร้อยโลเลยแต่เดี๋ยวจะจัดโปรให้
อ่ะอันนี้ก็ Nike นะครับ Nike Nike นะฮะ Nike งานปักนะ
เดี๋ยวจะจัดโปรให้นะ
งานปักนะฮะผ้าก็จะสวยๆสีสดๆอย่างนี้เลย นะครับสำหรับสินค้าตัวนี้ปกติเฉพาะวอร์มเกรด A เนี่ยเอาแค่เกรด A ธรรมดาเนี่ยลูกหนึ่งหกพันกว่าบาทแล้วนะลูกค้าแม่งยังไม่แบรนด์ล้วนเลยนะ อันนี้มันแบรนด์ล้วนด้วยนะครับรายการนี้ผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆนะฮะมากๆมากๆมาก
ผ้าสดและสะอาดอ่ะ
ๆอ่ะ Adidas นะครับ Adidas Adidas นะฮะแบบนี้ สวยนะครับผ้าใหม่สีสดแล้วก็สะอาดมากนะฮะ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหมาะสำหรับขายออนไลน์อย่างยิ่งในช่วงนี้นะครับสินค้าตัวนี้พูดถึงไปขายตลาดนัดก็ได้นะสบายๆนะ
ใช่
Reebok นะครับตัวนี้ Reebok นะฮะก็เป็นสกรีนที่อกนะ ตัวนี้สภาพใหม่มากเลยนะครับลูกค้า แปดพัน กว่าบาทเองนะถือว่าถูกมากนะครับมันจำนวนร้อยกว่าตัวนะ ตัวนี้ Under Armour นะครับ Under Armour เป็นเสื้อรุ่นกีฬานะฮะใครรับลูกที่รีวิวพิมพ์คำว่าปิดส่งฟรีและจะส่งให้วันนี้เลยวันพรุ่งนี้รับของได้เลยครับ สำหรับสินค้าตัวนี้ Nike Dri-FIT Nike Dri-FIT นะฮะตัวนี้ออกกางเกงอีกแล้วเห็นไหม นี่นะครับ เป็นไซส์ปกตินะฮะลูกค้าไม่ oversize นะใส่ได้ทุกคนนะครับใส่ได้ทุกคนนะมันเป็น free size อยู่แล้วสินค้าตัวนี้ อ่ะ Nike อีกหนึ่งตัว Nike อีกหนึ่งตัวนะครับ Nike อีกหนึ่งตัวตัวนี้เป็นงานวอร์มแบรนด์ล้วน จำนวนทั้งสิ้นร้อยนิดๆ
ผ้าสดใหม่แล้วสะอาด
แวนด้าไนกี้นะครับแวนด้าไนกี้นะ สวยมากเลยนะสภาพมือหนึ่งดีๆเลยนะฮะ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับเป็นวอร์มแบรนด์ล้วนจำนวนทั้งสิ้นร้อยตัวนิดๆราคาถูกมาก นะครับส่งฟรีแค่ลูกนี้ลูกเดียวเท่านั้น Adidas นะครับ Adidas Adidas นี่ ผ้าใหม่จริงนะฮะใหม่จริงนะ ตัวนี้จะเป็นงานไซส์ผู้ใหญ่ด้วยนะครับก็คือวัยรุ่นใส่ได้ ผู้ใหญ่ใส่ได้อ่ะปิดเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ขอขอบพระคุณคุณพี่เจ้าชายตัวร้ายมากๆนะครับ ลูกนี้ปิดแล้วนะฮะถ้าใครต้องการรับลูกใหม่พิมพ์คำว่ารับหนึ่งทิ้งเอาไว้นะครับ ผมมีให้อีกสิบเอ็ดลูกนะฮะเพราะว่าอีกยี่สิบลูกของผมอะผมไม่ขายนะราคาเนี้ยไม่ได้จริงเดี๋ยวผมไปรอขายปลายปีดีกว่า
ใช่ เพราะว่าต้นทุนมัน
เอาเนี่ยเอาเป็นว่าผมขายเนี้ย
หมื่นพันห้าร้อยอ่ะ
ให้ให้โรงงานเขานะ
แต่อันนี้คือเราได้มาถูกเราก็เอามาให้ลูกค้านะ
เราก็ขายถูกนะครับ
มาจัดโปรให้ลูกค้านะ
ถูกต้องนะฮะ ไม่ได้รวยนะครับแต่ก็แค่อยากจะช่วยๆกัน
ช่วยช่วยกัน
นะครับในช่วงนี้นะ นี่นะฮะสวยมากเลยนะตัวนี้ Nike นะครับ
ราคานี้คือหมดแล้วก็หมดเลยนะไม่มีแล้ว
ตัวนี้ได้ไปแล้วขายไม่ยากนะครับลูกค้าได้ไปแล้วย้อนไปดูคลิปที่แล้วที่ผมแนะนำไป เอาเป็นว่ามีคนทักมาแน่นอนแล้วคุณขายได้แน่นะครับถ้าคุณรองรับระบบเก็บเงินปลายทางนะอันนั้นไปติดต่อขนส่งเอาเองนะครับไม่ได้สอนถึงขนาดนั้นนะ แค่เอาบัตรประชาชนไปแค่นั้นเองติดต่อแฟลชเคอรี่จบแล้ว
ใช่เดี๋ยวเขา เขามารับถึงบ้านนะ
ง่ายครับสมัยนี้ขายออนไลน์ ถ้าขายเป็น Nike นะครับ Nike Nike นะฮะอันเนี้ยเหมาะอย่างยิ่งเลยถ้าจะขายออนไลน์นะครับทำราคาได้แน่และกำไรเนี่ยไม่ต้องเราไม่ต้องไปบวกเยอะนะครับสักตัวละร้อยห้าสิบพอแล้วนะครับ
โอ้โห เขาขายกันสองร้อยสามร้อยนะ
เขาขายสองร้อย สามร้อยนะแต่นี่คือผมพูดถึงเนี่ยคือเน้นอาศัยขายไว
สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อย
เน้นอาศัยขายไวนะลองไปทำดูครับเอาของแบรนด์เนมไปขายดูในนั้นน่ะขายได้แน่ เพราะที่ผมขายเนี่ยผมไม่ได้ขายอะไรนะแค่แบบโค้ดไอ้นี่เองเสื้อเชิ้ตสำลีบางธรรมดาเองตัวละห้าสิบบาทเนี่ย ผมยังขายได้เลย ตัวละร้อยตัวละห้าสิบเนี่ยอะไรเงี้ยผมก็ขายได้นะสบายๆนะ อ่ะ นี่นะครับอันนี้ก็ Nike Dri-FIT นะฮะ Nike Dri-FIT และยิ่งเป็นวอร์มอย่างนี้ด้วยนะ
ใช่
หัวชนนะ จริงๆนะครับ Nike นะครับถามว่าทำไมผมไม่ทำเองผมไม่มีเวลาขนาดนั้นนะฮะเพราะว่า ต่อวันแล้วเนี่ยปกติผมก็ค่อนข้างจะมีออเดอร์เยอะพอสมควรอยู่แล้วนะฮะ อันนี้คือผมตั้งใจจริงๆมาแนะนำให้ลูกค้านะครับได้ไปได้ไปลองขายกันดูช่องทางนี้เหมาะมากสำหรับช่วงนี้
โอ้โห ดัตลายดอก
โอ้โห Adidas ลายดอกนะครับสกรีนทั้งแขนเลยนะฮะ ตัวนี้สวยมาก ตัวนี้สวยมากๆเลยนะครับ ลูกค้าใหม่จริงนะ แล้วใครที่รับรายการนี้วันนี้ อ่าอันนี้จัดโปรครับจัดโปรโรงงานเขาส่งมาปกติผมซื้อนะเอาราคาผมซื้อก่อนนะ หนึ่งพันห้าร้อย แล้ว
ยังเหลืออยู่ยี่สิบกระสอบนะ
ถูกต้องยังกอดแน่นเลยยี่สิบกว่าลูก
ยี่สิบกระสอบนะ แต่อันเนี้ย
แต่อันเนี้ยโรงงานเขาส่งมาราคานี้ผมก็ขายราคานี้เลย แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับอยากให้ลูกค้าลองเอาไปทำตลาดออนไลน์กันดู
เพราะอันเนี้ยคือเราอยากมาจัดโปรให้ลูกค้านะ
อันนี้พูม่านะครับ
ซึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะราคาเนี้ยเราจะเก็บไว้ขายตอนช่วงหน้าหนาวก็ได้
ถูกต้อง
เพราะว่าต้นทุนมันหมื่นกว่าอยู่แล้วแต่วันเนี้ยมาโปรให้แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ถูกต้องฮะ เพราะว่าผมตื่นเต้นมากเลย
คืออยากช่วยลูกค้า
ผมตื่นเต้นเต้นมากเลยกับไอ้ Marketplace เนี่ยที่ผมไปลองขายเล่นๆนะนะแม่งขายดีด้วย
เพราะลูกค้าอยู่ได้เราก็อยู่ได้นะ
นะฮะ ถูกต้องครับเผื่อจะได้เอาเงินมาซื้อตัวอื่นผมอีกทีนะ อ่ะก็เดี๋ยวพามาดูกันนะครับอันนี้ก็เอ่อ เจนิด้านะตัวนี้ คาโก้ขายาวยังไม่มาเลยครับน้องชายเรือเลื่อนเข้านะเอาเข้าท่าไม่ได้ตอนเนี้ย นะครับคาโก้ช้าหน่อยนะป้ายสตาร์นะสำหรับสำหรับเดือนนี้นะช้าไปนิดนึง สวยมากครับแล้วก็ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อแบบคัดนะครับเพราะว่าอันนี้มันมันเกรด A ทั้งลูกอยู่แล้วนะฮะ Adidas นะครับตัวนี้ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับพี่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแบรนด์ล้วน เดี๋ยวผมขออนุญาตโทรกลับนะครับลูกค้าพอดีเมื่อกี้มีคนโทรเข้ามาหาผมนะเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับไม่ทราบว่าใครเหมือนกันพอดีไลฟ์สดอยู่นะครับ
เดี๋ยวขอไลฟ์สดก่อนนะ
อันนี้ Nike นะครับ Nike นะฮะ
อันนี้แบรนด์ล้วน
แบรนด์ล้วนๆนะครับ
แบรนด์ล้วนทั้งลูกนะ เรามาจัดโปรให้นะ
ลูกอันนี้คือโรงงานเขาส่งมาราคานี้ผมขายราคานี้เลยนะไม่ได้บวกเลยนะ เหมือนพูดไม่รู้เรื่อง
<laughs> ขอไลฟ์สดก่อนนะ เราจะยังไม่ตอบลูกค้านะจ๊ะ
ขอไลฟ์สดก่อนนะครับเดี๋ยวจะโทรกลับนะฮะ Adidas นะครับ Adidas Adidas อ่ะก็มาต่อนะครับมาต่อนะ อันนี้ก็ Ford นะครับ Ford Ford อันนี้ก็เป็นแบรนด์เนมเหมือนกันปักที่แขนด้วยของ Nike นะครับใหม่มากแล้วก็สวยมากๆนะฮะไลฟ์สดได้สบายๆนะ สำหรับสินค้าตัวนี้นะครับหรือจะไปขายใน Marketplace แบบที่แนะนำก็ได้นะฮะขายได้อยู่แล้วตัวนี้ ร้อยกว่าซะมั้งเนี่ยดูแล้วอ่ะ
น่าจะกว่า
น่าจะร้อยกว่าแล้วไม่อยู่หรอกร้อยตัวเนี่ยอันนี้ก็
เยอะอยู่
Nike อีกแล้วครับ Nike อีกแล้วนะฮะสวยด้วยนะลูกค้าใหม่ด้วยนะ ตัวงานใหม่สีสดแล้วก็สะอาดมากด้วยนะฮะสำหรับตัวนี้นะถือว่าคุ้มค่ามากและถูกมากนะครับ ควรที่จะมีติดไว้แน่นอนนะฮะรายการนี้ไม่ต้องกลัวผิดหวัง
นี่คือไนกี้
ตัวนี้ Nike เปล่าเอ่ย
ไนกี้
Nike Nike นะครับ Nike นะ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับใหม่ด้วยลูกค้าประเด็นน่ะ
แล้วที่สำคัญคือแบรนด์ล้วน
เป็นแบรนด์ล้วนนะครับลูกนี้ไม่มี no name ผสมนะเป็นแบรนด์ล้วนทั้งลูก Nike Adidas Reebok Under Armour นะครับออกประมาณนี้เท่านั้น สำหรับลูกนี้นะเนี่ยอันนี้ก็ Adidas อีกแล้วนะครับ Adidas อีกแล้วนะอีกหนึ่งตัวนะ อ่าเดี๋ยวนับให้ทีด้วยนะพอดีอยากรู้ว่ามันร้อยเท่าไหร่นะสำหรับงานตัวนี้ โอ้โห Adidas ลายดอกอย่างเงี้ยสวยมากเลยอะ แม่ ใช่ครับเท่าที่เปิดเปิดมาผมว่ามันเท่าๆกันครับมันเท่าๆกันเท่าที่ผมดูอะ มันออกเท่าๆกันทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลย คือผมเคยนับ ไปครั้งหนึ่งนะ ไอ้ลูกก่อนนะที่เคยไลฟ์เมื่อประมาณปลายปีที่แล้วอ่ะมันได้ร้อยร้อยตัวเต็มๆอ่ะแต่ลูกนี้ผมว่าเกิน ลูกนี้น่าจะร้อยนิดๆนะฮะน่าจะร้อยนิดๆ Reebok ด้วยนะฮะ Reebok ด้วย และที่สำคัญคือลูกนี้เป็นแบรนด์ล้วนนะครับคุณพี่เป็นแบรนด์ล้วนเลยลูกนี้ คุ้มมากๆนะครับไม่มี no name ผสมนะ นะฮะไม่มี no name ผสมนะครับและเป็นเกรด A ด้วยนะครับสภาพโดยรวมเนี่ยตัวเนี้ย สวยครับผ้าใหม่สดแล้วก็สะอาดนะฮะตัวนี้ Under Armour นะฮะอีกหนึ่งตัวนะ จับเสื้อกับกางเกงคิดว่าน่าจะได้บ้างแหละลูกค้าน่าจะได้บ้างแหละผมไม่เคยจัดสักทีไงแต่ผมว่าแต่มันน่าน่าจะใช่อ่ะผมคิดว่าน่าจะใช่
เพราะว่าอันเนี้ย ไม่เคยจัดนะส่วนมาก เพราะปกติลูกเนี้ยเราจะขายอยู่หมื่นสองพันห้าร้อยนะ
หมื่นสองราคาเต็มหมื่นสามพันเก้าร้อยที่ผมอันนี้อันนี้คือที่เพจผมขายนะแต่ที่ผมเคยเห็นในตลาดเนี่ยหมื่นเจ็ดหมื่นแปดก็มีเนี่ยไอ้ป้ายเนี้ยป้ายเนี้ยรุ่นเนี้ย
ใช่
นะครับ อันนี้ก็เขาบอกให้ผมมาช่วยเลยนะผมก็จัดให้เลย นี่นะครับ Nike Nike
ก็ไม่เชิงว่าเขาให้มาช่วยนะ แม่เป็นคนขอเขาอะ คือขอมาจัดโปรให้ลูกค้าแบบมีสินค้าที่แบบว่า
ให้ทุกมันเหมาะมันเหมาะสำหรับถ้าจะเอาไปเริ่มขายออนไลน์เนี่ยลองเอาไปทำเนี่ยเอาตัวเนี้ยไปทำแบบเมื่อกี้เนี่ยที่ผมบอกอะขายได้แน่นะครับ
อ่า
ราคาควรตั้งสักประมาณ อ่าถ้าเอาไวๆเลยนะก็ร้อยห้าสิบสองร้อยอ่ะหมูหมูเลยนะฮะ ไม่ต้องเสียเวลาไลฟ์ให้เหนื่อยด้วยพูม่านะครับพูม่า อันนี้ก็พูม่าอีกแล้วมีหมวกด้วยนะครับ ผ้าใหม่แล้วก็สีสดนะฮะสะอาดมากนะครับก็น้องๆมือหนึ่งนะตัวงาน ตัวนี้ก็ Nike นะครับ
แชป
Nike Nike ก็มีป้ายหลุดติดมานะฮะเป็นงานป้ายมาด้วยนะครับ แชมเปี้ยนนะครับแชมเปี้ยนแชมเปี้ยนแชมเปี้ยน เป็นกระสอบวอร์มแบรนด์ล้วนเสื้อรวมกางเกงนะครับเสื้อรวมกางเกงนะ ไม่ต้องอะไรมากเอาแค่กางเกงผ้าร่มรวมวอร์มอะตอนนี้ห้าพันกว่า หกพัน เข้าไปแล้วครับไอเนี้ยแค่ แปดพันเก้าร้อย เองมันไม่ต้องคิดแล้วลูกค้าจริงๆถูกมากนะครับตัวเนี้ย อันนี้พูม่านะครับพูม่า
โอ้โห ตัวนี้งาม
พูม่าพูม่าพูม่า แบบนี้ นะครับ Adidas นะครับ Adidas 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 นี่ก็จะได้สวยๆแบบนี้เลยนะฮะจะได้สวยๆแบบนี้เลยนะทุกลูกมันก็ประมาณนี้อยู่แล้วนะฮะ เพราะตัวนี้มันเป็นวอร์มแบรนด์ล้วนอันนี้ Adidas ปักนะครับ Adidas ปักที่อก Adidas ปักที่อก แสงเข้าอ่ะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ มันสีสว่างด้วยไงไม่ใช่สีครึ้มไงตัวเมื่อกี้นะ นี่อันนี้แบบนี้นะฮะแบบนี้นะอันนี้ก็เป็นงานใหม่นะครับเพิ่งจะมีเข้ามาเมื่อวาน นะครับเพิ่งจะมีเข้ามาเมื่อวานนะหลังจากที่คุณแม่เจรจาสักพักใหญ่ๆ Adidas นะฮะอีกหนึ่งตัว Nike นะครับ Nike Nike สำหรับลูกค้าที่สั่งรายการนี้ก็จะสามารถจะส่งได้ภายในวันนี้เลยนะครับภายในวันนี้เลย เนี่ยเดี๋ยวจะส่งให้ช่วงเที่ยงเนี่ยแหละเดี๋ยวไลฟ์เสร็จก็ไปละ ไปฉลองให้กับอะไรนะห้าหนึ่งเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ดทะเบียนรถ
แดกเรียบ
ทะเบียนรถไม่ซื้อแต่เขาอั้น เพราะว่าเป็น
พูม่าพูม่าไม่เอาไม่เอา
เพราะเป็น
ไม่เอาไม่พูดไม่เอาไม่เอาไม่พูด
ไม่เป็นของน้ำหนึ่งไง
อ๋อเหรอ
ใช่ น้ำหนึ่งให้มา
แต่มันทะเบียนรถเราไง
แต่ทะเบียนรถเราพอดี แต่เราซื้อไม่ได้ เพราะเขาอั้น
Reebok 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 นี่นะครับอันนี้ก็ตีที่ตะเข็บข้างนะสวยมากแล้วก็ใหม่มากๆนะฮะ นี่ขนาดถ้าเป็นหน้า
เอ้านั่งอยู่เฉยๆพับเลย กางเกงก็พับเลย
Adidas นะฮะ Adidas นะ จำนวนตัวมันร้อยกว่าแล้วล่ะ
พับไปเรื่อยๆเพราะเดี๋ยวจะได้นับให้ลูกค้าดูว่ามันมีกี่ตัว
มันร้อยกว่าแล้วล่ะแต่ผมไม่รู้ว่ามันร้อยเท่าไหร่นะไม่เคยนับจนหมดสักทีนึงอะเคยนับแบบคร่าวๆอะไรเงี้ย Under Armour Under Armour นะครับ อันนี้ Under Armour นะฮะแบบนี้ นะครับแบบนี้แบบนี้แบบนี้ อ่ะไปต่อนะฮะไปต่อนะอันนี้ก็ Adidas นะครับ Adidas Adidas
พับไปเรื่อยๆสิ
ก็ Adidas อีกแล้วนะครับเป็นเสื้อและกางเกงวอร์มแบรนด์ล้วนนะครับแบรนด์ล้วนๆนะ ให้ไวเลยนะลูกค้าให้ไวเลยนะมีแค่สิบสองลูกเท่านั้นนะครับ ราคานี้ซื้อได้ถูกกว่าที่ผมซื้อเอาง่ายๆนะฮะ
ใช่ อ๋อ ลูกค้าโทรเรื่อยเลยอ่ะ
อืมขยันโทรกันจริงๆเลยตอนยังไม่ไลฟ์เนี่ย
ตอนไลฟ์ โอ้บ่อยๆไนกี้
ตอนที่เอ่อ ไนกี้นะครับตัวนี้ก็ไนกี้ไนกี้อีกหนึ่งตัว เดี๋ยวบล็อกเบอร์แม่งเลย
อ่ะ
ไม่รู้เรื่อง
งานประมาณนี้ป่ะ
อ่ะเอาเป็นว่าตัวนี้งานก็จะประมาณนี้ละกันนะฮะ
เนี่ยเพราะว่า
งานก็จะประมาณนี้ละกันนะเดี๋ยวนั่งคุยเล่นๆไปละกันระหว่างรอ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสรุปให้ว่าทั้งหมดเนี่ยมันทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยมันกี่ตัวนะครับแล้วก็บอกได้เลยว่ามันก็เป็นกางเกงวอร์มแบรนด์ล้วนรวมกับเสื้อด้วยนะครับ ถ้าใครกำลังหาสินค้าจะไปลองตลาดออนไลน์นะครับก็คงคิดว่าคงไม่มีอะไรเหมาะไปมากกว่านี้กับกางเกงยีนแล้วล่ะ คิดว่าไอตัววอร์มเนี่ยกับไอตัวเนี้ยและไอพวกพัดลมทั้งหลายแหล่เนี่ยน่าจะโอเคสุดละนะครับ สำหรับสินค้าตัวนี้นะครับก็บอกได้เลยว่าราคามันค่อนข้างจะคุ้มค่ามาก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 เลยนะ แล้วก็ราคาถือว่าถูกโคตรๆเลยกับราคานี้นะครับ ถ้าใครต้องการหาสินค้าไปขายในออนไลน์คิดว่าจะขายอะไรดีผมแนะนำเลยอันเนี้ยได้กำไรแน่ๆนะครับก็ไม่ต้องไปขายแพงมาก เอาสักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยเนี่ยแล้วก็รองรับระบบเก็บปลายทางได้นะคุณขายได้อยู่แล้วนะครับสำหรับงานตัวนี้นะ ก็ลองไปดูคลิปที่แล้วที่ผมบอกวิธีการขายใน Marketplace ไปนะครับ เอ่อสำหรับ คลิปนี้นะฮะ เราจะรอนับก่อนไหม
อ๋อเดี๋ยวเราแจ้งไว้หน้าเพจไหม
อ่ะเดี๋ยวผมจะสรุปไว้ให้หน้าเพจอีกทีนึงนะว่าไอเนี่ย มันประมาณกี่ตัวนะครับแต่เบื้องต้นเลยผมมั่นใจแน่ๆแล้วมันร้อยขึ้นแต่ไม่รู้มันร้อยเท่าไหร่นะฮะไอตัวเนี้ย นะครับมันร้อยกว่าๆนี่แหละ อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะฮะผมกับทีมงานก็จะขอตัวลากันไปก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวว่าต้องไปส่งของกันวันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสหน้าและคลิปต่อๆไปนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ